ครับสวัสดีครับวันนี้มาเลี้ยงวัวคือเก่า แต่ว่าไปเลาะห้วยเลาะหนอง หาปลามาก้อยมาต้มครับวันนี้มีเครื่องครัวอยู่เถียง เพิ่นล่ะครับ ของหน้าเพิ่นอยู่นี่เพิ่นมีอุปกรณ์ให้พร้อม เอาทางเพิ่นอยู่ครับนะยืมใส่จักปึ๊ดก่อน ชาวบ้านเฮาบ่ค่อยมีปัญหานะครับเนาะ อย่าลักกับพ่อ นี่ครับ ให้นะทรายเรา ถ้าพอทรายเราจัดการให้ มือฉมังเวท กลัวปลาว่าสิ ว่าสิก้อยปลาตองว่าซั่น อะก้อยเหนียวว่าซั่น ได้มากพอได้กินอยู่ครับนะคุณ อีคุณไข่มานอนเนาะ ตัวบักเอฟเลยครับตัวบักเอฟเลย เป็นยังไงครับ ต้มแซ่บๆครับใส่มดแดงครับ เราขาวจากเบรกอู้ สลบครับฮอนแดด โอ้โหเขาจัดการครับ ปลาตองเขา อื้อ ทำไงไง เฮ็ดเปียดเปียดอยู่ครับนะ เหลือเนี่ยครับเออ ต้มเนาะใส่ต้ม
มันมีหมอใหญ่อยู่ติ บ่มันบ่แม่นสิเต็มหม้อซะติตัวต้ม
ตัวเดียวนะ จากแล้ว
หม้อบ่เท้าบ่แม่นเราเอามาบ่ มันมีแต่หม้อน้อย
เอ้ยเนื้อ มีหลายอยู่บ่เดี๋ยวมาหลาย มือใหม่
นะกินมื้อละส่ำนี้ละ
สิเหลือนกบ่
เฮ็ดแหวไปหางอีกต่างหากเป็นหยัง
ฮะ
เฮ็ดแหวไปหางนำบ่มันจะได้กินนก
โอ้ยหางได้เด้นกลงหลายเด้นกขาวๆไหม
แม่นติล่ะ อันแล้ว มันตบไปหาง
ไข่บ่
ไข่ผสมขี้
ไข่แหน่จักหน่อยครับ ผีเข้ามาแล้วลูกพี่เขาอ๋อมาครับลูกพี่
สิได้ทิ้งมันก็
หืม
มันก็สลิดก็สิได้ทิ้งเลย
ไก่มีดอก จัดการปลาคอนะครับปลาช่อนครับ รับปากแล้วมันนี่ มาเสร็จเลยครับ สังหารโหดเรียบร้อยครับ เอ้าลืมครับ ติดอีกแล้วครับ ขั้นตั้งน้ำมาด้วยกัน หลายเติบเลย งัวก็มาแล้วครับ เนี่ยได้เราเก็บหานท่านมาแล้วนะ งัวก็หิวน้ำครับ มาแล้ว ก็ขอมาท่านแล้วครับ มามามา เอาดู เฮ้ยเฮ้ย ไหนลองกินน้ำ งัวจะกินน้ำเพราะงัวครับ
ผมมันกินน้ำกูน้ำง่วงมันบนแนมมึงน้ำโอ้ย
ครับ เอามากินน้ำกันแล้วครับ
มันมันกินแบบง่วงพยาเดียดเนี่ยแข็งกระแดง
เอามันมันอยู่นี่แหละ
ต้องกินกินกิน
ลงบนสั้นๆนะ
เออบ่หัน มันถึงสั้นทั้งลม
มันอยู่นี่แหละครับกินน้ำมันเฮาไปเบิ่งเค้กกับเขาต่อก่อน เอิด พ่อแม่พี่น้อง ไข่
ป้ายังไงที่ป้าจนที่ใคร
อืม
ก็คอ เขาจะไงมีมีด
มาแล้วครับ
เส้นมันเก้า
จัดเลย ตั้งเตาครับ ตั้งหม้อเรียบร้อยแล้วครับ เฒ่ากินได้บ่ล่ะ ห้องให้บ่
ก็เดี๋ยวบ้องให้ ต้มให้บักแก้วอ่อนมัน
ว่าแล้วถืออาม
ไม่รู้ปะตอก
นี่นั่น กลับเมื่อเสืออยู่ บ่เห็นเจ้าของแล้วนำมาท่าน เมื่อเลย อุ่นหม้อเลยครับ จัดไปเต็มที่ครับ ในการต่อไปเห็ดเครื่องก้อยครับ ล้างมาเรียบร้อยครับ จัดการเครื่องก้อยแล้วครับ ต้มไปอีกนานครับ ใส่ต้มครับ
จำเป็นใส่หลายขันหอมหลายอย่างไป แซ่บ แซ่บลืมตาย
ไอ้เนี่ยเกียร์ไป เฮ้ย
เอามาดี
กวด
ปฏิโท
กวด โอ้เครื่องเงานี่สุดยอดครับ ดวดกับเพียบครับนะวันนี้ คักๆแล้ววันนี้ครับจัดเต็มๆครับ นี่ก็ฟดอยู่นี่ครับเดี๋ยวไปเอามดแดงครับ ก้อยปลากัน ครับมา ใส่ก้อยแล้วครับมา เอา แม่นมันเอา โมโหน้ำเด้อครับบัดนี้ท้ายอย่างนี้ครับผู้ไทย ขั้นกับขั้นไปครับ ของสมปลาครับ เอาเอาทั้งลูกแขนลูกขาละเอา ของเสียมันยุ่งสิครับ
เดี๋ยว เอาตายแล้วครับบัด ไม่ตายกันยังแล้ว ก็ขาดว่า
คาดว่าครับ
แม่น
อือ
เหนียว
ครับแขนคักเนาะครับ อือคือแล้วเอาไปใส่ต้มมั้งมัน นี่ครับ หาหมดแดงยักหน่อยครับไปใส่ต้มนะครับนี่ ก้อยเขาพร้อมแล้ว แอดมินกับจัดเลยครับ ไม่ได้เบิ้งหน้ากล้องครับ จะงวยหน้างวยหลังมาทางใดเนี่ยแหละครับนะจังหวะนั้นก็ขออภัยแล้วกันนะ แอดมินก็ ถ่ายแบบ ลุยไปเลย สาวเงาไปเลย นะก้อยปลาแล้วบัดนี้ ปรุงเรียบร้อย มาเสียบมือนี้ก็เสียบมืออื่นเท่านั้นแล้วครับนะ อ่ะหอมใส่บัดนี้ ต้มปลาก็เรียบร้อยแล้ว มาโคเล่แล้วครับบัดนี้มา สู่หลักอนามัยครับโรงพยาบาลนะครับมา อร่อยถูกหลักอนามัย
ฉันอยากกินสิหรอ ฉันอยากกินสิ
มันหิวมันหิว
เออหิว
อ่ะ โอ้ แก่เราจะเบรกเด้ครับ สี่สิบครับสี่สิบใส่ยักบาทครับ ลองข้อนี่เอ้ย มื้อนี้เป็นมื้อนี้นะครับ
น้องเตี้ย
เดี๋ยวจะเพิ่มดู เมียนบ่ ดูบ่
เตี้ยเลย
แซ่บครับแซ่บโอ้ย นี่ครับ
บ่อยู่แล้วมันพ่อหาบัน
เห็นครับเดี๋ยวแอดมิน เต้าให้เบิ้งครับ เออนี่ครับ เอาไปเลยครับโอ้ก้อยปลาครับเอา อืม
อ่ะอืม
เอานอนปลาตามมาแล้ว
ไปแล้ว
กินข้าวกัน อือ พ่อพี่น้อง ฟองไป
โอ้
มองปลาโอนครบครบคะเนี่ย
ทัวก็เอามาอยู่บัน
นะครับเออ หิวเข่าหิวน้ำแล้วครับพ้นกระได
บ่อยากเอาน้ำมันนี่ เป็นน้ำต้องของมัน
งวดปล่อยไว้นานนะครับ สิสาวเขากันบัดนี้สายแล้ว มันบ่ายสามแล้วบ่
ไปสองที่มันสี่วะ แต่มันยังมันถึงแล้ว เครื่องแว่ละ สองเครื่องแว่ละ แดงว่าต้นลงปลาแดงเนาะ เอาบ่ป่ะ เสียบได้บ่เหลืองบ่
ครับเออเอาแล้วครับมัน เอา เออกินข้าวกินน้ำนะครับบัดเด้อ
ปลา
แอดมินกระทาไปได้ละหิวแล้วครับหิวโซ่แล้ว เอาเลยครับ มามามากินข้าวกันครับมา เอาเลยครับทีมงานใส่เรา
เอาทัว ทัวแก้วไก่วะ
เอาเลยครับเด้อ เดี๋ยวมาเลยทั่วพักกัน
นะ
พักกันเอามา
ฟังเนาะ
มันแดง
ครับ
กัดคนที่บ่ได้เลยมือโทรศัพท์ถ่ายรูปเฉยอยู่นี่
มามา กินข้าวกินข้าวครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับนะผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะ กล้องขยับกะ
ว่าให้ถือไว้ให้แน่
ขอโทษขออภัยครับนะ
ถือได้คนสิถ่ายรูปพุ่น
ครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ